ก่อนไปสอบก็กราบเท้าครับ ก่อนสอบพละก็กราบเท้า ก่อนสอบสัมภาษณ์ก็กราบเท้าครับ
น้ำตาพ่อแม่ไหลใช่ใจเจ็บ
ชื่อบอสนะครับเหล่าทวครับ อยากจะฝากเวลาว่างก็ก็อ่านหนังสือบ้างครับ แบบหยิบคำศัพท์หยิบสูตรขึ้นมาท่องครับ พยายามกราบเท้าพ่อแม่นะครับ พยายามกตัญญูกับท่านนะครับ มันเป็นผลบุญนะครับ คือจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมก็กราบเท้าพ่อแม่ทุกอาทิตย์ครับ ก่อนไปสอบก็กราบเท้าครับ ก่อนสอบพละก็กราบเท้า ก่อนสอบสัมภาษณ์ก็กราบเท้าครับ กราบทุกเช้าครับที่เป็น วันสอบไม่จำเป็นต้องเป็นวันสอบ บางวันก็กราบครับกราบท่านตลอดครับ แล้วก็หอมแก้มท่านรักท่านให้มากๆครับ เพราะว่ามัน ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง อ่านหนังสือแบบห่วงแต่อ่านหนังสืออย่างเดียวหมกมุ่นอยู่ในห้องอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ ออกมาหาท่านให้ท่านเติมกำลังใจให้เราครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับ